เอาเอาขอฉากพี่ลินกับพี่หยกหวานหน่อยค่ะห้าสี่สามสองหนึ่ง
ไป ถ่ายคลิป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ พี่หยกอยู่กับพี่ลินนั่นเอง วันนี้เราจะมาทำคลิปอะไรคะพี่ลิน
วันนี้พี่ลินจะมาไก้ลชิดพี่หยกหนึ่งวันค่ะ
ใช่แล้วคลิปนี้เป็น อี พี สองใช่ไหมคะพี่ลิน
ใช่แล้ว
อ่าเราเคยทำไปแล้วนะคะคลิปที่แล้วเนาะคลิปนี้เราจะมาใกล้ชิดกันแล้วก็หวานหนักกว่าเดิมนะคะ ตอนนี้นะคะพี่ใหม่ไปเข้าห้องน้ำอยู่ซึ่งยังไม่รู้ว่าแม่เกดทำคลิปอะไรนะคะ ถ้าเขาเดินมาก็หวานหวานกระหนุงกระหนิงกันเลยเข้าใจไหมคะพี่หยกโอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
นี่ทุกคนมาถ่ายคลิปกันนี่ ถ่ายคลิปด้วย
หยกหยกในไอ้
เอาไหนอ่ะ เอาอันนี้ไหม
นี่นะคะทุกคนไม่มีคนสนใจพี่ใหม่
ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป
เออ
เอาอันไหน
ถ่ายรูปอยู่เนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอถ่ายรูป
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแม่ขอถ่ายรูปก่อน
เออถ่ายรูปถ่ายรูปพี่หยกกับพี่ลินจะถ่ายรูปด้วยกันนะคะ
ไหน
อ่ะอ่ะอ่ะ
ถ่ายคลิปไหน เอาไหน
อุ้ยหยกมั่วมาก
นี่นะคะ อุ้ย พี่ใหม่ดูสิพี่หยกกับพี่ลินเขาถ่ายรูปด้วยกันน่ะ
สนใจถ่ายคลิป
อะไร
<laughs>
ถ่ายคลิป
เออคลิปไหนก็ได
ไม่อย่าตีห้ยกแรงดิมันเจ็บมาก
เออ
ทำไม ทำไม อะไร
เออหยกมานั่งฝั่งนี้มา
เอาเอาเอาตอนนี้พี่ลินนะคะชวนพี่หยกมานั่งอุ้ย เกิดอะไรขึ้นนะพี่ใหม่
ไม่รู้ถ่ายคลิปอ่ะ
เอาถ่ายคลิปถ่าย
เอาคลิปไหนอันนี้ไหมพี่เกียรถ่ายอันไหนอ่ะ
ปล่อยสุดหรอ
พี่เกียรจะถ่ายอันไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายค่ะเดี๋ยวถ่ายค่ะพี่ใหม่
ดูเยอะแยะเลย
เออตอนนี้ก็คือแบบเวลาพักไงก็ต้องให้พี่ลินกับพี่หยกพักกันก่อนเนาะเพราะว่าพี่ลินกับพี่หยกเหนื่อยแล้ว
พักก่อน ก็ตั้งใจทำงานกันก่อนค่อยถ่าย
ก็ให้พักนี่ไง
มันหมดเวลาพักแล้ว มาทำงาน
เพิ่งพักเมื่อกี้เอง
อ๋อใหม่จะรีบไปไหน
เวลา
ไม่ถึงกลาง
ให้สิบวินะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคไปถ่ายคลิป
โอ๊ย อันนี้มันถ่ายไปแล้ว
ถ่ายรูปแป๊บนึงเจียถ่ายรูปก่อน
แล้วก็ถ่าย
มาหาหน่อย
ทุกคนคะดูนะคะตอนนี้พี่ใหม่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบเสร็จแล้ว
พี่ใหม่หน้าบึ้ง เอา
แล้วไม่ถ่ายแล้วใช่ไหมจะได้กลับบ้าน
เอาถ่ายถ่ายอ่ะทุกคนพี่ใหม่พี่ใหม่งอนพี่ใหม่งอนพี่หยกพี่ใหม่งอน
เร็วๆถ้าไม่ถ่ายจะได้กลับบ้าน
อ่ะอุ้ยอันนี้งอนจริงอันนี้งอนจริง
เออเดี๋ยวก็ถ่าย
แป๊บนึงเขาถ่ายรูปกันแป๊บนึง
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
มัวเล่นอะไรก็ไม่รู้
ที่มาเรากลับบ้านกันสอง
จะถ่ายก็ไม่ต้องถ่าย
หยกหยกไปไปถ่ายรูปตรงนู้นกันไหมอ่ะ
อ่ะป่ะป่ะป่ะ
อู้ไม่ถ่ายแล้ว
กลับบ้าน
เอา
เออหยกไม่ต้องไปละใหม่มันไปละ
เอา พี่ลินพี่ใหม่โก เฮ้ยอันนี้กดจริงอ่ะอันนี้กดจริงนะทุกคน
จริงจริงเอาเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอา
โกรธจริงจัง
ดูดิ
ไปสั่งของกินแล้วเอาเอาเอา
เวลาพี่ใหม่โมโหชอบสั่งอะไรกิน
เออใช่โอ้โหหิวใช่ไหมเออเป็นอย่างนี้แหละแล้วน้องเกลลี่ไม่ไปกับพี่ใหม่เหรอคะ ไม่ไปแล้วเหรออยู่กับพี่ลินแทนใช่ไหมคะ นี่ทุกคน
ใช่พี่ลินเนาะเกมเนาะ
เออพี่ใหม่ไม่รู้นะคะ พี่ใหม่ไม่รู้จริงๆนะว่าเมื่อกี้เราถ่ายคลิปอะไรนะ เมื่อกี้นะคะแม่เกดบอกว่าให้พี่ลินเนี่ยไก้ลชิดพี่หยกหนึ่งวันค่ะน้องเกลลี่ทำเหมือนคลิปที่แล้วว่า
อ๋อโอเค
ใช่แล้วก็พี่ใหม่มาพอดีแล้วพี่ใหม่ก็อะไรก็ไม่รู้บอกว่าเร่งให้ถ่ายคลิปใช่ไหมคะโอ้แต่ความจริงมันเป็นเวลาพักนะคะทุกคนเรามีเวลาพักครึ่งชั่วโมง
ไป ถ่ายคลิ
อ้าว
ป
ยังยังไม่หยุดนะคะ
ดี
ก็ทำไมไม่เดินตามมาเรา
ก็นี่ไงก็ถ่ายอยู่เดี๋ยวตอนนี้ถ่ายอยู่มานั่งนี่ก่อนมานั่งนี่ก่อนมานั่งนี่มานั่งนี่มานั่งนี่มานั่งข้างพี่หยกก่อนเร็วๆนั่งข้างพี่หยกก่อน
เนี่ย เนี่ย
มีอะไร
นั่งมานั่งข้างๆนี่นั่งตรงนี้ตรงนี้
ค้างนั่งนี้ดิ
นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้นั่งข้างๆเออเอาโต๊ะเขาโยกเลยนะ
เออ
มีอะไร
อ่ะ
ก็เนี่ยถ่าย
เนี่ยเมื่อกี้ถ่ายคลิปกันอยู่
เนี่ยถ่ายคลิปอยู่ก็หันมากล้อง
ไม่อันนี้รู้แล้วว่าถ่ายคลิปก็ที่เหลือจะถ่ายอะไรต่อ
ก็ตอนนี้มันยังถ่ายไม่เสร็จเนี่ยเออเดี๋ยวจะบอกให้ว่าเมื่อกี้ถ่ายคลิปอะไรกันอ่ะพี่หยกเฉลยหน่อยพี่หยก
ก็แล้วแต่ถ่ายไม่เสร็จเลยเนี่ย
ถ่ายคลิปพี่ลินไก้ลชิดพี่หยกหนึ่งวัน
เออ ใช่ เมื่อกี้เป็นคนบอกเองแม่เกดเป็นคนบอกเองนะคะพี่ใหม่
มันไม่มีในนี้
ก็ไม่ได้เขียนไงเสริมเสริม
ก็เสริมไง ขอกลับนะ
เขาหลอกกันเขาหลอกเขาหลอกนะพี่พี่ลินก็หลอกใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ยังไม่ทันได้หวานเลยอ่ะพี่ใหม่ เนี่ย
เอ้าก็อยากถ่ายคลิปไง
ก็ถ่ายอยู่เนี่ย
ก็ถ่ายอยู่เนี่ย
เดี๋ยวทุกคนดูนะคะถ้าถ่ายคลิปนี้เสร็จแล้วจะไปหาซื้อของกิน
ไม่ก็หมายถึงไม่ถ่ายคลิป
กินต่อ
เออจะได้ไม่จะได้หายงอนใช่ไหมคะอ่ะเอาเอาขอฉากพี่ลินกับพี่หยกหวานหน่อยค่ะห้าสี่สามสองหนึ่ง
ไป ไป ไปถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปอ่าโอเคสงสารพี่ใหม่สงสารพี่ใหม่
แยกย้าย หลบไปหลบไป
โอ๊ยโอ๊ย
เอานั่น
เหลิงเหลิง
อะไรอะไร
เหลิง
นี่ทุกคนเขาทะเลาะกันแล้วนะ
เหลิง
อะไรอะไร
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
สงสารพี่ใหม่
subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายนี่โอ้โหไม่ทันได้หวานเลยเนาะโอเค
ย
มีแต่เจ็บตัวครับเนี่ย
เจ็บตัวเลย
ไป
หลอกให้พี่หยกเจ็บตัวนะคะ
อะไร รัตนา
ว่ายังไง
รัต
เอาเร็วแล้วตอนนะ
รัตนา
ชื่อพัทยาไม่ได้ชื่อรัตนา
รัตนา
ชื่อพัทยาแม่ตั้งให้พัทยาไม่ได้ชื่อรัตนา
รัตนา